สวัสดีครับลุงรัฎฐ์ตัดผมชายพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการเรียนการสอนตัดผมชาย ที่วิทยาลัยชุมชนตราดจังหวัดตราดครับ ทุกวันเราจะเห็นคลิปการฝึกตัดนะครับผมวันนี้ผมจะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับ อีกด้านหนึ่งของวิธีการเรียนของเราครับ คือการเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในร้านตัดผมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ การเรียนรู้อุปกรณ์นะครับ การรู้จักเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในหน่วยการเรียนการศึกษาของเราครับ ที่ทุกคนต้องรู้ นักเรียนฝึกอาชีพ ฝึกทักษะการตัดผมชายต้องทราบครับว่า มีอะไรบ้างนะครับในร้านตัดผมครับ ตัดผมชายนะครับ มีอะไรบ้างอะไรที่จำเป็นที่สุดอะไรที่จำเป็นรองรองลงไปนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้จักแล้วก็ เรียนรู้วิธีการใช้เรียนรู้วิธีการเก็บรักษาบำรุงรักษาอะไรประมาณนั้นนะครับ ถือว่าเป็นหน่วยการเรียนการสอนของเราด้วยนะครับ นี่นะครับที่ในคลิปจะเห็นวิธีการ เรียนการ จับ นะครับจับช่อเส้นผม ฝึกการซอย ฝึกไม้ฝึกมือ ฝึกการจับกรรไกร การจับหวีนะครับ ความสัมพันธ์ของไม้ของมือนะครับ ในการที่จะ ทำการซอยนะครับ กลุ่มผมด้านบนนะครับเก็บ ไม่ว่าจะเป็นคนผมยาวผมสั้นนะครับ การซอยแนว barber การซอยคนผมสั้น การซอยคนผมยาวนะครับ เราจะเรียนรู้จากหัวหุ่นนี่แหละครับ ครับ เราก็มีหัวหุ่นในการเรียนการสอนก่อนที่จะ ไปจับซอยจริงกับศีรษะของลูกค้านะครับ หรือ คนที่มาเป็นหัวหุ่นให้เรานั่นแหละนั่นแหละนะครับผม ครับ เราจะต้องทำความคุ้นเคยนะครับ ให้ให้นักเรียนฝึกนะครับ ฝึกกันก่อนนะครับ การฝึกเนี่ยอาจจะไม่ smooth ดูไม่ สวยงามทุกคนนะครับ เพราะบางนี่คือการฝึกครับ การจับไม้ การจับการอะไรบางครั้งก็อาจจะดูขัดขัดตาไปบ้าง แต่ว่านี่คือการฝึกนะครับ ก่อนที่คนจะเก่งก็ต้องมีการฝึกกันทั้งนั้นแหละครับ ฝึกเพื่ออะไรครับ ฝึกกับหัวหุ่นเพื่อสร้างความคุ้นเคยและก็ ลดประมาทนะครับ แล้วก็สร้างความมั่นใจเห็นไหมครับนี่เขานั่ง จับ ฝึกจับกรรไกรกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับวิธีการเรียนการสอนของเราก่อนที่เราจะไปฝึกตัดกันจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมลุงคลิปลุงรัฎฐ์ตัดผมชายมาตลอดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงรัฎฐ์ตัดผมชายไว้นะครับผม เดี๋ยวจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆครับผมนะครับ สวัสดีครับ